เช้าวันที่สี่ที่เบตง เราตื่นกันแต่เช้ามืด แต่ก็ยังช้ากว่าเมืองเบตง ซึ่งตื่นเร็วกว่าเราเสมอ สถานที่ที่เราจะไปในเช้าวันนี้ก็คือ จุดชมวิวทะเลหมอกสองแผ่นดิน อยู่ใกล้พรมแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศมาเลเซีย เราเดินทางจากตัวเมืองเบตง ไปทางด่านพรมแดน หก กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายขึ้นเขา จะมีป้ายบอกทางไปบ้านซาโห เดินทางต่อไปอีกไม่ถึง สาม กิโลเมตร ก็จะถึงจุดชมวิว จุดชมวิวทะเลหมอกสองแผ่นดิน บ้านกาแปะฮูลู เป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดในเบตง พื้นที่นี้อยู่สูง เจ็ดร้อยสิบสอง เมตรจากระดับน้ำทะเล ช่วงเช้าๆจะเห็นหมอกขาวเป็นทะเลหมอก ปกคลุมภูเขาน้อยใหญ่บนเทือกเขาสันกลาคีรีชุมชนบ้านกาแปะฮูลู อยู่ใกล้พรมแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศมาเลเซีย กรมทางหลวงจึงได้สร้างถนนเลียบแนวชายแดน และสร้างดาดคอนกรีต ซึ่งเป็นหน้าผาปูนซีเมนต์เพื่อป้องกันน้ำกัดเซาะหน้าดิน ป้องกันดินสไลด์ที่อาจเกิดขึ้น จึงเกิดความสวยงาม กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอเบตงถ้ามาช่วงเย็นๆ จะเห็นพระอาทิตย์ตก ติดเทือกเขาสูงสลับซับซ้อน ในฝั่งมาเลเซีย ส่วนถ้ามาช่วงเช้าก็จะได้เห็นทะเลหมอกในฝั่งของอำเภอเบตงเรามีโอกาสได้เดินทางมาตามแนวพรมแดนหลายครั้ง ไม่ว่าจะที่แม่สาย ที่เชียงของ ที่เชียงคาน ที่แม่สอด หรือที่มุกดาหาร และครั้งนี้ก็ได้มาเพลินพรมแดนที่เบตง เราพบว่าทุกๆรอยต่อของแผ่นดิน จะมีผู้คนที่หน้าตาคล้ายๆกัน แต่งตัวคล้ายๆกัน กินอาหารแบบเดียวกัน มีวัฒนธรรมก็คล้ายๆกัน พูดจาก็ภาษาเดียวกัน อยู่ทั้งสองฝั่งของประเทศ
ประเทศอะไร อยู่มาเล แล้วลองข้ามมาประเทศไทยได้ต้องทำบัตรไหม โอ้ อยู่ประเทศไหน
ถ้าเรายกคำว่าประเทศ ซึ่งเป็นสิ่งสมมุติออกไป ผู้คนทั้งสองฝั่งของประเทศ ก็ดูจะคล้ายกันมาก ไม่แตกต่างกันเลย ในชีวิตหนึ่ง คุณจะตื่นเช้าได้สักกี่วัน แล้วคุณจะได้เห็นทะเลหมอกตอนเช้าได้สักกี่ครั้ง ได้สูดลมหายใจลึกๆ พร้อมกับทิวทัศน์กว้างใหญ่เบื้องหน้า แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง สำหรับรางวัลในการเดินทาง
หมู่บ้านซาโหเอ้ยเราจะถึงหมู่บ้านไอเยอร์
หลังจากที่เพลินพรมแดนไทยมาเลกันตั้งแต่เช้า เราก็กลับเข้ามาในเมืองเบตง เพื่อหาอาหารสายกินกัน ไม่น่าเชื่อว่าชาวเบตงจะต้อนรับเรายิ่งใหญ่ขนาดนี้ รู้สึกภูมิใจมากๆมาเบตง ถ้าคุณกินอาหารสิบมื้อ คุณจะได้กินก๋วยเตี๋ยวประมาณแปดมื้อ เพราะเมืองเบตงเป็นเมืองแห่งการกินเส้นจริงๆ คุณจะเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ทั่วไปทั้งเมือง และก็อร่อยกันแทบทุกร้าน เหมือนเราเดินเข้าไปกินร้านที่เป็นตำนานทั้งนั้น เพราะว่าถ้าตำแป๊บเดียว มันจะไม่ละเอียด ร้านนี้ครอบครัวเจ๊ซึ่งเป็นเจ้าถิ่น แนะนำให้เรามากินโดยตรงเลย เป็นร้านเล็กๆในซอย แต่บะหมี่น้ำ บะหมี่แห้งอร่อยมาก มีทั้งบะหมี่ฮกเกี้ยนและบะหมี่ธรรมดา สูตรแห้งจะใส่ซีอิ๊วดำ หอมเจียว และพริกเผา เป็นสูตรเฉพาะแบบเบตง หน้าตาบะหมี่จะเป็นสีดำๆ แต่ว่าแม่งโคตรอร่อยอะร้านนี้จะเปิดช่วงเช้าถึง สิบโมงเท่านั้น ถ้าคุณเป็นคนตื่นสาย ขอแนะนำให้มานอนค้างคืนที่หน้าร้าน จะได้ไม่พลาดครับ ทานข้าวเสร็จแล้วยังมีเวลา เรามาเดินเล่นในเมืองชมประเทศเบตงกันนะครับ ภาพ streetart ทั้งหมดในเมืองเบตง เริ่มจากคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าโกเอ็ก ซึ่งเป็นคนเบตงแท้ๆ เป็นคนติดต่อชวนศิลปินมาทำ streetart ในเมืองเบตง โดยเขาเอาเงินที่ได้จากการขายปลาขายทุเรียนของตนเอง ลงทุนซื้อตั๋วเครื่องบิน ซื้อสี เช่าโรงแรมให้ศิลปินอยู่ ไม่น่าเชื่อว่าแค่ความฝันเล็กๆของคนคนหนึ่ง ได้กลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และทำให้เมืองเบตงสวยงาม และน่าสนใจมาก ภาพวาด streetart กว่า สามสิบ ภาพ สะท้อนเรื่องราวและชีวิตความเป็นอยู่ของคนเบตง เป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างผู้มาเยือนกับเจ้าของบ้าน ผู้เป็นเจ้าของเรื่องเล่าบนผนังบ้านที่ยังมีชีวิตอยู่ เบตง จากเมืองเล็กๆเงียบๆที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทย ก็กลายเป็นเมืองที่น่าสนใจ เมื่อศิลปะได้มาอยู่ในสังคม เสนอเรื่องราวชีวิตความเป็นอยู่ของเมืองของคนในเบตง ให้สีสันความงดงาม และให้ความรื่นรมย์แก่ผู้พบเห็น เราได้เห็นชีวิตของผู้คนที่อยู่ในภาพเขียนบนผนัง แล้วก็ได้มองชีวิตของผู้คนจริงๆที่อยู่บนท้องถนน อยู่ในตรอกซอกซอยที่น่าสนใจไม่แพ้กัน การได้มาเดินเล่น ได้สัมผัสชีวิตผู้คน ได้กินอาหารของท้องถิ่น ได้เห็นอาคารบ้านเรือน ได้เห็นความเป็นอยู่ ได้สูดอากาศร่วมกันกับสถานที่นั้นๆ นี่แหละคือเหตุผลของการเดินทาง เราแวะเยี่ยมโรงเรียนจงฝา ซึ่งเป็นโรงเรียนเก่าแก่ที่มีอายุร้อยปีแล้ว โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่เจ๊ได้เรียนป หนึ่ง ถึงป สี่ เรียกได้ว่าเจ๊เป็นผู้เป็นคน ไม่ห้อยโหนต้นไม้ หาอาหารกินในป่า พูดภาษาคนได้ ก็เพราะโรงเรียนจงฝานี่เอง โรงเรียนจงฝาตั้งขึ้นเพื่อให้การศึกษากับบุตรหลานของชาวเบตงโดยเฉพาะ มีการเรียนการสอนภาษาจีน โดยครูที่มาจากประเทศจีนโดยตรง ไม่ผ่านพม่าลาวกันนะครับ ออกจากโรงเรียนจงฝา เราแวะไปไหว้พระทำบุญที่วัดพุทธาธิวาส ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียน วัดพุทธาธิวาสตั้งอยู่บนเนินเขาในตัวเมืองเบตง บนถนนรัตนกิจ เป็นวัดที่มีการก่อสร้างเจดีย์แบบศรีวิชัยประยุกต์ สีทองอร่าม เป็นวัดเก่าแก่อยู่คู่กับอำเภอเบตง การไหว้พระทำบุญ เราไม่ควรหวังผลอะไรมากมาย เราควรทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ถ้าจะหวังอะไรบ้าง ก็ขอแค่เลขท้าย สองสาม ตัวก็น่าจะพอ เพราะเราเป็นคนไม่โลภมาก เดินไปเดินมาก็ได้เวลาอาหารเที่ยง วันนี้เรามาแวะที่ร้านบะหมี่ชื่อดังของอำเภอเบตง วันๆเราก็กินแต่บะหมี่นี่แหละเพราะว่าเบตงเป็นเมืองหลวงของบะหมี่นั่นเอง ร้านยิ้มยิ้ม เป็นร้านบะหมี่เก่าแก่ สูตรของชาวจีนฮกเกี้ยน บะหมี่กวางตุ้งเกี๊ยวหมู หมูแดง เป็นสูตรดั้งเดิมของร้านยิ้มยิ้ม เส้นหมี่จะมีความเหนียวนุ่ม เป็นเส้นบะหมี่ที่อร่อยมาก น้ำซุปกลมกล่อม ส่วนบะหมี่แห้งก็เป็นสูตรใส่ซีอิ๊วดำที่น่าโซ้ยเช่นกัน ช่วงบ่ายเรายังมีเวลาเหลือ เราจึงมุ่งหน้าเดินทางเพื่อไปชมสวนหมื่นบุปผา หรือที่เรียกว่าสวนไม้ดอกเมืองหนาวเบตง ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านปิยมิตรสอง ซึ่งเดิมเคยเป็นหมู่บ้านของผู้ที่เข้าร่วมพัฒนาชาติไทยเมื่อครั้งอดีต ที่นี่เราจะได้พบกับความงดงามของไม้ดอกนานาพันธุ์ ที่ถูกบรรจงปลูกไว้เป็นทิวแถว บานสะพรั่งอยู่ทั่วเนินเขา ที่ห้อมล้อมด้วยหุบเขาสูง ในสภาพภูมิอากาศที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าพื้นที่อื่นๆของภาคใต้ แต่แล้วทุกอย่างก็พังทลาย เมื่อฟ้าฝนไม่เป็นใจ เราจึงได้แต่มองความงามของสายฝน ที่กระหน่ำลงมา แบบไม่ให้กูเดินเข้าไปได้เลย ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ดูสวนหมื่นบุปผาอย่างที่ตั้งใจไว้ แต่เราก็ต้องมีชีวิตต่อไป เราจะมาสิ้นหวังในเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ไม่ได้ ฝนตกอาจจะทำให้เราไม่สะดวกในการเดินเข้าไปชมดอกไม้ แต่ฝนตกก็ทำให้ดอกไม้ฤดูหนาว เติบโตและสวยงาม ให้คนอื่นได้ชื่นชมเช่นกัน แหมจบซะดูเท่เลย กูจะอ้วก พบกันใหม่ตอนหน้า จะกดติดตามหรือไม่กดติดตามก็เรื่องของหล่อน ช่องของเราไม่เคยง้อใครอยู่แล้ว อ่ะล้อเล่น ช่วยกดติดตามกันหน่อย จะเป็นพระคุณอย่างสูง ขอบเตียงมาก
Wow.
ๆ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดี